สำหรับโปรเจกต์เด็กทดลอง เดอะซีรีส์ เนี่ยนะคะก็คือที่ให้ลูกอะค่ะเข้ามาร่วมโครงการนี้เนื่องจากว่าเด็กกับของเล่นนะคะเป็นของที่เหมือนกับคู่กันอยู่แล้วซึ่งของเล่นน่ะส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็จะมองหาของเล่นที่เสริมพัฒนาการให้กับลูกๆหรือว่าของเล่นที่ทำให้ลูกตัวเองเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้มากขึ้นนะคะซึ่งของเล่นพวกนี้จากที่นำมาให้ลูกเล่นนะคะมันก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเชิงวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นนะก็เลยอยากให้ลูกเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งกิจกรรมหลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นกิจกรรมที่จะต้องมีแต่ในห้องเรียนเด็กสามารถหากิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากในห้องเรียนเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตัวเองได้อะค่ะการที่นำลูกออกมาทดลองนะคะร่วมกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่นอกเหนือจากกิจกรรมในโรงเรียนในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะได้ฝึกความอดทนฝึกการรอคอยฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นซึ่งในปัจจุบันน่ะ สังคมในการเรียนรู้มันนอกเหนือจากในห้องเรียนซึ่งอยากจะให้ผู้ปกครองทุกคนนะให้ความสำคัญตรงนี้ให้น้องออกมาทำกิจกรรมนะคะเพราะกิจกรรมทุกกิจกรรมมันมีประสบการณ์และหลายๆอย่างพัฒนาให้น้องดีขึ้นแน่นอน